นี่แหละครับเขาเรียกว่าเก๋าเกมทางการเมืองก็ต้องยอมรับนะครับว่าในความเก๋าเกมของพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีความเก๋าเกมจริงๆในเรื่องของประธานสภา ซึ่งแน่นอนครับว่าจากท่าทีขึงขังว่านะครับทางมติของพรรคนะครับที่ประชุมของพรรคนะครับเมื่อวันที่ 27 ที่ออกมาว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะต้องได้ประธานสภาเท่านั้นนะครับ ให้เป็น14สู่14บวก1เนี่ยต้องเป็นประธานสภาเท่านั้นและตัวเองนะครับทาง ที่ประชุมพรรคเนี่ยต้องการตำแหน่งประธานสภาเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับว่าตามที่เราทราบอยู่ก้าวไกลก็ออกมาเรียกว่าสะท้อนกลับเลยครับก็คือประกาศชื่อของคนที่จะลง ชิงตำแหน่งประธานสภานั่นก็คือหมออ๋อง นั่นก็คือเท่ากับว่าวันนี้นะครับก้าวไกลประกาศชัดเลยครับว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยก้าวไกลต้องนะครับต้องเป็นของก้าวไกลเท่านั้น ซึ่งบอกเลยครับว่าจริง ๆ แล้วมันต้องเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับรู้อยู่ว่าด่านที่จริงๆนะครับด่านที่หนักที่สุดคือด่านของสวนะครับด่านที่ของสวเนี่ยเป็นด่านที่หนักที่สุดที่ว่าจะต้องรอแล้วก็ต้องใช้เกมทางการเมืองยื้อกัน เพราะว่าสวอาจจะยื้อใช้วิธีที่ว่าส่งคุณพิธาไปคนเดียวแล้วสวไม่ยอมโหวตให้ถึง 376 ก็เป็นนายกไม่ได้ เพราะถ้าเกิดประธานสภาไม่ใช่ของก้าวไกลนะครับการเสนอชื่ออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ แต่ถ้านะครับประธานสภาของเป็นของก้าวไกลครั้งแรกสวไม่โหวตให้นะครับอีก 3 วันก็ส่งชื่อพิธาอยู่ส่งไปอย่างนั้นแหละครับ ส่งไปนะครับอยู่อย่างนั้นเราจะได้รู้ว่าก็ทำให้ประชาชนรู้ไปเลยว่า วันนี้ที่ประเทศชาติเนี่ยครับเดินต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้ เป็นเพราะว่าสวเป็นเพราะสส188 คนเนี่ยไม่สนับสนุนประชาธิปไตยนะครับไม่นะครับสนับสนุนเสียงใหญ่ของประชาชนนะครับเป็นปรปักษ์นะครับต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับอันทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะถ้าถามว่าวันนี้ ถ้าบอกว่าพิธาไม่เหมาะสมเป็นนายกแล้วใครที่จะเหมาะสมล่ะครับ ก็ส่งเข้ามาซึ่งแน่นอนครับการที่จะส่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มีคะแนนเสียงอยู่แค่ 188 เสียงแน่นอนครับว่านะครับสวอาจจะรวมเสียงนะครับโหวตในการเลือกนายกได้นะครับ188บวก250 มันเกิน 376 แต่คนที่เป็นนายกคนนั้นอะสามารถบริหารประเทศได้ปะล่ะครับบริหารประเทศไม่ได้เพราะคะแนนไม่ถึงนะครับคะแนนของสสเนี่ยไม่ถึงที่จะการขอนะครับเรื่องของของบหรือการไม่ไว้วางใจมันบริหารประเทศไม่ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องยุบสภาก็ต้องทำการเลือกตั้งใหม่ต้องเสียงบประมาณของแผ่นดิน ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดสวทำงั้นเราจะได้รู้ไงครับเราจะได้รู้ไงครับว่าคนที่ทำให้เสียงบประมาณของแผ่นดินคือพวกสวพวกนี้ และคนที่ทำให้ประเทศชาติเดินต่อไปไม่ได้คือสวพวกนี้นะครับ เพราะอะไรครับประชาชนเป็นคนเลือกมาแล้ว ถ้าวันนี้นะครับด้วยเหตุผลอะไรก็แล้ว แต่ตราบใดที่คุณพิธานะครับยังไม่ขาดคุณสมบัติศาลยังไม่ได้ตัดสินแสดงว่าคุณพิธายังบริสุทธิ์อยู่ คุณจะเอาข้อนู้นข้อนี้มาอ้างไม่ได้ นะครับข้อนู้นข้อนี้ไม่อ้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นประธานนะครับสภาต้องเป็นของก้าวไกลเพื่อให้ก้าวไกลได้คุมเกมเล่นกับสวแบบนี้ และประชาชนอย่างผมนะครับและผมคิดว่าประชาชนอีกหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้นะครับทางก้าวไกลเล่นแบบนี้ เพราะเราจะได้รู้ไปแล้วเมื่อถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเราจะได้เอาผิดสวได้อย่างเต็มเลยนะครับเต็มเลยเพราะว่าสวเป็นการขัดขวางนะครับขบวนการนะครับประชาธิปไตยโดยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขย้ำนะครับ เราต้องเล่นแบบนี้ครับแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าประธานสภาไม่ใช่ของก้าวไกลอาจจะมีการเล่นพลิกแพลงไปอย่างอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อ เราจะกำจัดนะครับเผด็จการกำจัดการสืบทอดรัฐประหารเราต้องยืนหยัดนะครับในจุดนี้ ประชาชนเข้าใจครับประชาชนเข้าใจครับและประชาชนก็อยากจะวันนี้แทนที่ จะต้องเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องมาหนักใจว่าเอ๊ะทำไม ให้สวมาด้วยให้สวนะครับเป็นคนนะครับหนักเองนะครับสวอาจจะโดนดำเนินคดีเองด้วยเหตุผลนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาล่าสุดนะครับที่มีท่าทีหลังจากที่วันที่27ที่ประกาศออกไปล่าสุดนี้เพียงแค่วันเดียวนะครับวันนี้ก็คือวันเป็นวันที่29นะครับวันที่29นะครับก็มีท่าทีออกมาเงียบชลน่านภูมิธรรมแจงตำแหน่งประธานสภาเพื่อไทยขอไม่ใช่แข่ง คือเขาขอนะครับชี้เป็นสิทธิเป็นสิทธิ์นะครับพรรคอันดับหนึ่งตัดสินใจจะให้หรือไม่ให้ยันร่วมจับมือก้าวไกลตั้งรัฐบาลนะครับเหตุถูกมัดด้วยอานัตประชาชนจึง ถึงอยากจะออกไปแต่ก็ออกไปไม่ได้แม้เป็นสิทธิ์ที่จะออกไปนะครับแต่ถูกประชาชน25ล้านเสียงมัดเพื่อไทยก้าวไกลให้ติดกันเปรียบพ่อแม่เราจับคุมถุงชนนะครับให้มาแต่งงานกันไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธย้ำนะครับเสียงประชาชน25ล้านคนสำคัญที่สุด วันที่29มิถุนายน256นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับนายภูมิธรรมนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจันทร์นะครับรวงทองนะครับเลขาธิการพรรคให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหลังพรรคก้าวไกลนัดหารืออย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่2กรกฎาคมนี้โดยนายแพทย์ชลน่านระบุว่ามีการนัดหารือกันแล้วระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยในช่วงเช้าวันที่2กรกฎาคมพร้อมกับการประชุมหัวหน้าพรรคทั้ง8พรรคร่วมในช่วงบ่ายมั่นใจว่าการเจรจาจะคุยกันจนได้ข้อสรุปที่ดี เมื่อถามถึงสูตรที่มีการเสนอขึ้นมาใหม่คือ 15+1 และ 13+1 นายภูมิธรรมกล่าวว่ายังไม่เคยนะครับได้ยินสูตรนี้เลยขอยืนยันในสูตร 14+1 เป็นจุดเริ่มต้นในการพูดคุยกันเราเสนอไปแบบนั้นและยังไม่เคยได้รับคำตอบที่เป็นทางการชัดเจนกลับมาจึงต้องมาหารือกันก่อนนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเราเข้าใจตัวเองดีว่าเราเป็นพรรคอันดับ2และเราเคารพนะครับพรรคอันดับ1ตลอดเวลาขอเสนอ ข้อเสนอที่เราเสนอไปคือให้พรรคอันดับ1พิจารณา เราเคารพสิทธิพรรคอันดับหนึ่งตลอดเวลาเราร้องขอไปว่าท่านจะพิจารณาให้หรือไม่ไม่ใช่การยื้อแย่งตำแหน่งไม่ใช่การบีบบังคับกันในวงเจรจาเรารู้ถึงสิทธิ์ของตัวเราเองดีแต่ตอนนี้เราขอประธานสภาเพื่อ ดุลยภาพในการทำงานไม่ใช่การยื้อแย่งและไม่ได้หักหลังประชาชนจะให้หรือไม่ให้เราขอตำแหน่งเป็นทางการนะครับตามหลักการเท่านั้นเอง นายภูมิธรรมกล่าวว่าเราเสนอโดยการพูดคุยกันแต่ยังไม่ได้รับคำตอบอย่างเป็นทางการนะครับแต่คำตอบที่ได้ล้วนเป็นคำตอบมาจากรายบุคคลหรือความเป็นส่วนบุคคลนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าการเจรจาที่เอาหลักพื้นฐานเดียวกันคือเอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งจากทั้ง 25 ล้านเสียงที่เลือกทั้งสองพรรคเป็นหลักการเจรจาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยหากยึดสิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นจะมีข้อสรุปที่ดีแน่นอนสิทธิของพรรคอันดับหนึ่งหากขอแล้วไม่ให้เราก็ต้องมาพิจารณาต่อว่าจะเอาอย่างไรแต่ยืนยันว่าหลักการคือการเป็นรัฐบาลของฝั่งประชาธิปไตย เมื่อถามว่าการที่พรรคก้าวไกลเปิดตัวนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเป็นแคนดิเดตประธานสภาผู้แทนราษฎรจะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียเปรียบในการเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภาหรือไม่นายภูมิธรรมนะครับระบุว่าถือว่าอยู่ในดุลยพินิจของประชาชนแต่พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เสนอชื่อใครเพราะเคารพในหลักการนะครับการหารือร่วมกัน หากไม่ชัดเจนก็ไม่ควรเสนอชื่อให้เป็นประเด็นปัญหาและเกิดความไม่พอใจในการสนับสนุนของทั้งสองพรรคแต่ก็เป็นสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลในการเสนอชื่อซึ่งทางเพื่อไทยก็มีบุคคลที่มีความพร้อมในการเป็นประธานสภาอยู่หลายคนเมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเคาะรายชื่อนายแพทย์ชลน่านชิงตำแหน่งประธานสภา นายภูมิธรรมกล่าวว่าหัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคควรนะครับได้ตำแหน่งในการทำงานเพื่อความสมดุลกัน เพื่อทำงานกันได้อย่างดีแต่นะครับยังไม่ได้ข้อสรุปซึ่งท้ายที่สุดยังไม่สามารถบอกได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าการเจรจาและคณะกรรมการบริหารพรรคว่าเป็นใครและพรรคเพื่อไทยมีบุคลากรที่เหมาะสมหลายคนก็ต้องดูว่าใครเหมาะสมที่สุด นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคก้าวไกลจะเสนออะไรในฐานะพรรคอันดับหนึ่งสามารถทำได้โดยชอบแต่เราในฐานะพรรคอันดับสองเราก็ร่วมแถลงสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลเราค่อนข้างระมัดระวังในการเสนออะไรลงไปเรื่องการที่เราเสนอตำแหน่งประธานสภาไม่ใช่แค่ทัวร์ลงแต่ทุกอย่างจะลงที่เพื่อไทยหมดเลยนะครับ การเสนอชื่อตำแหน่งประธานสภาของเพื่อไทยไปโดยการเสนอทั้งที่ยังไม่ได้รับคำตอบหากเราเสนอชื่อใครออกไปนะครับประกบกับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยจะถูกประณามมากกว่านี้และถูกมองว่าเป็นการแข่งขันทันที เราขอไม่ได้แข่งขันนะครับเป็นการเป็นคนละความหมายกันเราขอให้คุณนะครับอนุญาตให้เราหรือไม่คุณจะไม่ให้เราหรือเปล่า และเป็นสิทธิ์ของพรรคอันดับหนึ่งในการตัดสินใจเราจะได้กลับมาพิจารณาว่าจะทำอย่างไรหากไม่ได้ กับคิดว่าจะทำงานแบบไหนเมื่อถามย้ำว่าการกลับมาพิจารณาหมายถึงการทบทวนออกจากพรรคร่วมหรือไม่นายแพทย์ชลน่านระบุว่าเราถูกมัดด้วยอานัตของประชาชนแต่เราอยากจะออกไปแต่เราออกไปไม่ได้แม้เราอยากจะออกไปแต่เราออกไปไม่ได้เน้นนะครับเราออกไปไม่ได้แม้เป็นสิทธิ์ของเราในการออกไปแต่ถูกพี่น้องประชาชน25ล้านเสียงมัดเรา กับก้าวไกลให้ติดกันเสมือนพ่อแม่เราจับเราที่เป็นลูก จับคุมถุงชนนะครับให้มาแต่งงานกันเราไม่มี สิทธิปฏิเสธเพราะฉะนั้นเสียงของประชาชน25ล้านเสียงสำคัญที่สุดเราคำนึงถึงจุดนี้เป็นหลักในการเจรจาและพูดคุยและการนำเสนอทุกเรื่องนะครับเมื่อก้าวไกลเขาไม่ให้เราก็ต้องพิจารณาว่าเขาไม่ให้เราก็ไม่ควรจะต้องรับนะครับเมื่อถามว่าการโหวตประธานสภาของพรรคร่วมควรเสนอชื่อเพียงพรรคเดียวหรือไม่นะครับหรือพรรคเดียวใช่หรือไม่นายแพทย์ชลน่านระบุว่าเมื่อมีมติชัดเจนก็ออกมาอย่างไรมติต้องไปทางนั้นจะแหวกมติไม่ได้ซึ่งต้องป้องกันไม่ให้เกิดการฟรีโหวตเกิดขึ้นนะครับส่วนกรณีที่มีข่าวอาจจะมีการเลื่อนประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกประธานสภานั้นนายภูมิธรรมกล่าวว่าตนเองยังไม่ทราบแต่ตามที่กำหนดเดิมคือวันที่4ถึงวันที่6กรกฎาคมนี้ซึ่งเราเอาเจตจำนงของประชาชนในการตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้ ส่วนนะครับนายแพทย์ชลน่านนะครับระบุว่ายังไม่ทราบแน่ชัดแต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับไทม์ไลน์การพูดคุยเรื่องประธานสภาพร้อมระบุว่านะครับยิ่งเลื่อนช้ายิ่งเสียประโยชน์ทุกอย่างต้องจบภายในวันที่2กรกฎาคมเพราะเราจะโหวตในวันที่4กรกฎาคมแล้วนะครับเราเป็นผู้เจรจานะครับสิ่งที่เราต้องมีวัตถุประสงค์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายต้องทำให้จบอันนี้นะครับก็เป็นนะครับการให้สัมภาษณ์นะครับจากท่าทีของเพื่อไทยเองซึ่งแน่นอนครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับประธานสภาไม่สมควรจะออกมานะครับเพราะว่าบอกได้เลยครับว่าวันนี้ มันอยู่ในยุคของโลกโซเชียลและก็ประชาชนน่ะรู้นะครับประชาชนเข้าใจครับว่าสิ่งที่คุณออกมาทำแบบนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับอย่างที่ผมบอกนี่เป็นการวิเคราะห์ในมุมของผมในคือเรื่องข่าวและการกระทำทั้งหมดนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าการทำครั้งนี้นะครับเพื่อไทยไม่ได้ได้เปรียบเลย เพื่อไทยไม่ได้ได้เปรียบแต่เพื่อไทยกลับเสียเปรียบด้วยซ้ำซึ่งใครจะคิดยังไงก็ได้ถูกต้องไหมฮะแต่ผมมองว่าเพื่อไทยเองที่จะเสียเปรียบเพราะตอนนี้นะครับสิ่งที่สะท้อนกลับมาหาเพื่อไทยเองก็ทำให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะจากท่าทีนะครับของก้าวไกลผมรับประกันได้เลยว่านะครับก้าวไกลยืนยันเรื่องของตำแหน่งประธานสภา 100% และไม่มีคำว่าถอยด้วยไม่มีคำว่าถอยด้วยนะครับถ้าก้าวไกลไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาผมคิดว่านะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ในมุมของผมและเป็นส่วนตัวว่าถ้าก้าวไกลไม่ได้ประธานสภาก้าวไกลขอไปเป็นฝ่ายค้านดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ก้าวไกลไม่ได้เป็นประธานสภาแสดงว่าคุมเกมทั้งหมดไม่ได้อย่าลืมนะครับสิ่งที่ประชาชนต้องการนี้ก็คือ1นะครับก้าวไกลต้องเป็นนายกแล้วหลังจากนั้นเข้าไปปราบทุจริตคอร์รัปชันนะครับกำจัดเผด็จการกำจัดการสืบทอดรัฐประหารนะครับจัดการพวกนายทุนผูกขาดอะไรทั้งหลายอย่างถ้าวันนี้ก้าวไกลไม่ได้เข้าไปเป็นนะครับเป็นนายกแล้วไม่ได้เป็นประธานสภาด้วย เท่ากับว่าสิ่งที่ก้าวไกลนะครับมีการนโยบายอะไรทั้งหมดทำไม่ได้เลยทำไม่ได้เลยแน่นอนครับผมคิดว่าก้าวไกลไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงสู้มาเป็นฝ่ายค้านแล้วรอ4 ปีข้างหน้าจะคุ้มค่ากว่านะครับจะคุ้มค่ากว่าแต่ถ้าวันนี้นะครับแน่นอนครับด่านที่จะต้องผ่านย้ำนะครับด่านที่จะต้องผ่านไม่ใช่ด่านของประธานสภาแต่เป็นด่านของสวเพราะถ้าวันนี้นะครับประธานสภาไม่ใช่คนของก้าวไกลแน่นอนครับว่านะครับสวก็จะเล่นเกมดึง หรือยื้อเวลานะครับส่งครั้งหนึ่งมาไม่โหวตส่งครั้งที่2มาไม่โหวตเพราะฉะนั้นครั้งที่3จะไม่เป็นพิธาแล้วนะครับนี่คือการวางเกมของสวนี่คือการวางเกมของฝ่ายเผด็จการที่จะทำให้เกิดการแตกแยกและทำให้เกิดการสลับขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ถ้าประธานสภาเป็นของก้าวไกลครั้งแรกไม่โหวตอีก7วันก็ส่งมาอีกอีก7วันก็ส่งมาอีกส่งมาอยู่อย่างนั้นแหละเพื่อให้นะครับประชาชนได้รู้ว่าคนที่ทำให้ประเทศชาติเดินต่อไม่ได้คือพวกสวนะครับกับคะแนนสสที่มีเสียง188เสียงนะครับและทำให้เห็นว่านะครับสวนะครับเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์อันทรงเป็นประมุขเพราะว่าถ้าคิดว่าคุณพิธาไม่เหมาะสมไม่เหมาะสม ใครล่ะครับที่เหมาะสมเสนอเข้ามาแข่งซึ่งแน่นอนครับการที่เสนอชื่อเข้ามานายกคนนั้นก็ไม่สามารถบริหารประเทศไปได้ทำให้มีการเสียงบประมาณเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่สะท้อนมาให้ประชาชนได้เห็นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้ประธานสภาต้องเป็นของก้าวไกลเพื่อเล่นเกมนี้กับสวนะเพื่อเล่นเกมนี้กับสวเพราะว่าสวตอนนี้กำลังจะเล่นเกมนี้ครับและจะบอกว่าเอ๊ะด้วยเอาข้ออ้างมาตรานู้นมาตรานี้เรื่องมาตรา112เรื่องปัญหาตรงนู้นปัญหาอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณจะไปกล่าวหาว่าคุณพิธาผิดไม่ได้ เพราะคุณพิธายังไม่ได้โดนดำเนินคดียังไม่ผิดศาลยังไม่ตัดสิน แต่คุณเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้ นะครับ ถ้าคุณเอามาเป็นข้ออ้าง คุณก็เตรียมเจอข้อหาจากประชาชนได้เลยครับ เพราะตอนนี้ประชาชนก็ตั้งป้อมที่จะดำเนินคดีกับพวกสวเหล่านี้ ถ้าวันเลือกนะครับหรือวันโหวตนายกไม่ผ่านไปด้วยดีสวพวกนี้โดนดำเนินคดีแน่มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ